HR ที่เก่งเนี่ย ต้องเป็นช่างดูพลอยดูเพชร
ช่างดูพลอยครับ
ไม่ใช่เป็นนักเจียระไนพลอย
โอ
เพราะฉะนั้น HR ก็จะหลับหูหลับตา
้ครับครับ
reskill upskill ไปไม่รู้ re ไปไหน up ไปไหน
ครับ
นะคะเราต้องรู้ว่าแล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยเราต้องการเพชรเพื่อไปทำแหวนใช่ไหมเราต้องการพลอยเพื่อไปทำสร้อย
ครับ ครับ
เรามีหินเราก็ไปถมที่
อ๋อครับครับ
เราต้องเห็นภาพตรงนี้ก่อน
ครับครับ
นะคะ
วันนี้เราพูดถึงเรื่องของการ up skill re skill นะครับเนาะ ต้องมี growth mindset นะต้องมีความเชื่อว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ตามการเปลี่ยนแปลงขององค์กรนะครับในคำแนะนำของพี่จี๊ดนะครับว่าพี่ๆน้องๆ HR จะช่วยสนับสนุนการ up skill re skill คนในองค์กรได้อย่างไรอะไรเงี้ยครับหรือ leader จะเป็นคนที่เป็นสปอนเซอร์ในการผลักดันสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นในองค์กรได้อย่างไรครับ
ปัญหาของ HR วันนี้เนี่ยคือ HR ที่พี่พยายามบอกว่า HR ที่เก่งเนี่ย ต้องเป็นช่างดูพลอยดูเพชร
ช่างดูพลอยครับ
ไม่ใช่เป็นนักเจียระไนพลอย
อ๋อครับครับ
เพราะฉะนั้น HR ก็จะหลับหูหลับตา reskill upskill ไปไม่รู้ re ไปไหน up ไปไหนนะคะเราต้องรู้ว่าแล้วจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ย เราต้องการเพชรเพื่อไปทำแหวนใช่ไหมเราต้องการพลอยเพื่อไปทำสร้อย
ครับ ครับ
เรามีหินเราก็ไปถมที่
อ๋อครับครับ
เราต้องเห็นภาพตรงนี้ก่อน
ครับครับ
นะคะ เพราะนั้นบางที่บางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ต้องไปแบบทำ research จะ up skill ใครยังไงกอกไม้ทุกคนเขียน up skill อะไร เราดู business needs ค่ะถ้าเราจะ move จาก manual
ครับ
ไปเป็นดิจิทัลใช่ไหมเพราะนั้น
ครับ
skill ตรงนี้ที่จะต้องใช้อะไร
ครับ
เคยเล่าเรื่องให้ฟังว่าแต่ก่อนเนี่ยที่ร้านอาหารเนี่ยนะคะเราก็จะมีทุกคนจะเห็นว่ามีเครื่องแคชเชียร์
ครับ
แล้วมีพนักงานแคชเชียร์
ครับ
ก็มาปั๊บก็กดคิดเงินติ้งติ้งลิ้นชักเปิดปั๊บก็ทอนเงิน พอเราเข้าสู่ช่วงโควิด
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราใช้ aggregator
ครับ
ร้านก็ขาย Delivery เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะมี iPad ตั้งเต็มไปหมดเลย
ครับ
หนึ่งเจ้าก็จะมีหนึ่งอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเปลี่ยนเนี่ยคือ skill ของแคชเชียร์
ครับ
ซึ่งแค่กดเครื่องคิดเงินแล้วก็ทอนเงินสด
ครับ
เขาจะต้องถูก up skill ไปใช้การกด iPad
ตัว iPad ครับ
ไม่งั้นก็ Grab Food ก็จะดิ้ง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 ป่านี่ก็กดเงินอยู่นั่นน่ะนะคะ แล้วเปลี่ยนจากคำว่า cashier ไปเป็น order management
อ๋อครับครับ upskill กลายเป็น
นี่แหละค่ะ
order management
ง่ายๆแค่นี้
ครับ
คือคุณ up คุณ reskill เพื่อที่จะ respond หรือว่าตอบโจทย์ของ business needs
อ๋อครับไม่ต้อง fix
ไม่ใช่ถามว่าอยากจะคุณเปียอยากจะ
ครับ
up skill re skill อะไร HR ไปจัดให้ไม่ใช่
skill อะไรไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
เพราะบางเรื่องมันไม่เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่
ครับ ครับพี่จิ๊บ
และ business requirements ค่ะ
ครับเอา business need เป็นตัวตั้งก่อน
ค่ะ เป็นตัวตั้งเป็นตัวตั้ง
ครับครับ
เพราะว่า business requirement มันเปลี่ยนไปเยอะมากบางทีทำไม่ได้ทำไมทำไม่ได้
ครับ
อ๋อ เพราะว่าแมคโครทำไม่เป็น
เออ
พนักงานทำไม่ได้
เออ
อันนี้ก็คือ upskill reskill แล้วคุณไม่ต้องไปที่อื่นก็คุณจะทำยังไง
ครับครับ
ให้เขาใช้ equipment แบบใหม่ ใช้เทคโนโลยีแบบใหม่นะคะพนักงานบัญชีจะทำยังไง
ครับ
ถึงจะเลิกจดกระดาษ
ครับครับ
นะคะคีย์คอมพิวเตอร์อย่างเดียว เปิด BI เป็น
ครับ
อ่าน BI ไม่ต้องมานั่งส่งไลน์ถามกันอะไรอย่างนี้
พี่น้องชาว HR บอกว่าบางครั้งเราอยู่ในองค์กรที่เป็น culture คนไทย เราโตมากับ culture ว่า ถ้าความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏขออนุญาตนะครับเนาะก็ต้อง keep กันเอาไว้อยู่กัน 20-30 ปีอะไรเงี้ยครับแต่พอวันที่องค์กรเจอ challenge เจอความท้าทายใหม่ๆอย่างเงี้ยครับแต่คนเดิมก็แบบผู้บริหารยุคเดิมก็มันก็ไล่ออกไม่ได้อยู่กันตั้งแต่ ก่อตั้งองค์กร รักกันมันมากแต่พี่ๆเขาบางคนก็บอกว่าเป็นแบบไม่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงพยายามทุกวิถีทางแล้ว HR จะบริหารการเปลี่ยนแปลงนี้ยังไงครับพี่
HR ไม่ใช่คนที่ตัดสินตรงนี้ HR บทบาท HR คือเป็นคนที่ facilitate ให้หัวหน้าหน่วย จะต้อง deliver higher productivity
ครับ
สิ่งที่ HR ต้องทำกับหัวหน้าคือการหาตัววัด productivity
อ๋อครับ
ไม่ใช่ identify task
ครับ
เพราะทุกคนก็จะมี art of create task ให้เด็กทำ
ครับ
นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย บางครั้งเราจะเขียนเห็นว่า เฮ้ยงานการที่ต้องมานั่ง fill form น่ะมันหายไปเยอะแล้ว เพราะว่าเรามีระบบ ERP เข้ามาแทน แล้วทำไมน้องคนนี้ไม่
ครับ
combine job ยังต้องนั่งอยู่ เพราะนั้นเราต้องไป
ครับ
facilitate ให้คนที่เป็นหัวหน้างานเขาเห็น need ตรงนี้ไอ้ emotional ตรงนั้นน่ะแยกออกไปก่อนบอกพี่ไม่เป็นไร
ครับ
เรายังไม่ได้เอาใครออกนะพี่
ครับ
เราแค่ find out ว่าเรามาทำ exercise กันน่ะ
ครับ
ว่าเราจะมานั่ง reform งาน เปลี่ยนงานเพื่อพัฒนาน้องๆเนี่ยให้ไปมีskill แล้วก็ทำงานที่ดีขึ้นได้ยังไง
ครับ
อย่าเพิ่งไปบอกเขาว่าพี่จะเอาใครออกกี่คนเอาพี่บอกชื่อมาเลย
ครับ อืม
HR ก็ง่ายไป
ครับ
นะคะ
และถ้าสมมติคนที่อยากเอาออกไม่ใช่ตัวน้องๆอะครับพี่เป็นพี่ๆเป็นหัวหน้างานเป็นผู้บริหารยุคเดิมที่ไม่พร้อมเปลี่ยนนะครับพี่
เหมือนกันค่ะ ก็คนที่เป็นหัวหน้าของผู้บริหารคนนี้
ครับ
ก็ต้องทำ exercise อย่างเดียวกัน
อ๋อครับ
แล้วถ้าเกิดผู้บริหารคนนี้หัวหน้าของผู้บริหารนี้คือ CEO โอ้โหโปเช่เลย
ครับ
CEO มาจัดการเองเลย
<laughs> ครับครับ
ไม่ใช่ว่าให้ instruction กับเรามา แต่พอบอกว่าคนคนนี้
ครับ
CEO ต้องตัดสินใจอ่ะผมตัดสินใจไม่ได้
ครับ
อ้าวอย่างนั้นเราก็ไม่ deliver เพราะว่าคุณตัดสินใจว่าไม่ต้องทำนะ เพราะนั้นคุณอย่ามาสั่งว่าคุณต้องการจะทำ
ครับ
lean organization
อืม
ค่ะ
ครับโอ้เยี่ยมเลยครับ
ค่ะ <laughs>